ที่ที่สวยแปลกตา ไม่เหมือนอยู่บนโลกเลยเหมือนอยู่บนดาวดวงอื่น เรื่องเล่าอวกาศ ทะเลสาบเกลือโอ้โหผมนึกว่ามีแต่บอนเนวิลนะฮะอันนี้อยู่ที่โบลิเวียครับซาลาเดออูยูนีนี่ซาลาเดออูยูนีเป็นพื้นที่เกลือที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับครอบคลุมพื้นที่กว่า 3,800 ตารางไมล์หรือ 10,000 ตารางกิโลเมตรมันเป็นพื้นที่ที่ถ้าคุณไปยืนอยู่ตรงกลางนั้นนะครับคุณจะแสบตามากๆเพราะว่ามันจะขาวโพลนไปหมดเลยสุดลูกหูลูกตา 10,000 ตารางกิโลเมตรนะฮะใหญ่ขนาดไหนเราสามารถเห็นทะเลเกลืออันนี้นะครับ ได้จากนอกโลกเลยนะคือถ้าเรามองมาจากอวกาศเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันเป็นพื้นที่สีขาวๆก้อนหนึ่งจุดหนึ่ง บนโลกเลยนะครับ ทะเลเกลือตัวนี้มีความลึกถึง32ฟุตแล้วก็มีเกลือมากกว่า1ล้านตัน 70% ของพื้นที่นี้ใต้ชั้นทะเลเกลือ มีแหล่งแร่ลิเธียมอยู่ครับ โอ้โหเนี่ยก็เสียดายเหมือนกันนะคือถ้าเราไปขุดเหมืองแร่ลิเธียมตรงนั้นทะเลเกลือเหล่านี้ก็จะกลายเป็นพิษหมดเลยนะครับเราก็จะไม่เป็นทะเลสีขาวๆแบบนี้อีกแล้วนะฮะแต่ตอนนี้ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับผู้คนส่วนใหญ่ก็จะแวะไปเที่ยวอยู่นะครับไปอีกสักหนึ่งที่นะฮะเอาให้ครบ10นะฮะสำหรับวันนี้นะฮะนี่คือเนินทรายสีแดง ที่ชื่อว่าซอสฟัสลี ทะเลทรายนามิน อยู่ประเทศไหนเนี่ยอยู่ในแอฟริกาที่นี่ก็สวยงามแล้วมีพอมีสีอมแดงมันก็จะบรรยากาศคล้ายๆกับดาวอังคารอีกแล้วนะครับตัวนี้ถือเป็นเนินทรายที่สูงที่สุดในโลกมีความสูงถึง400 เมตรนะครับหรือ 1,300 ฟุตตั้งอยู่ในพื้นที่ที่อนุรักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในแถบแอฟริกานะครับนั่นก็คืออุทยานแห่งชาตินามิบนักลุฟโดยมีคำว่าซุซูเวลี แปลว่าจุดสิ้นสุดนะฮะ คือเนินทรายเนี่ยมันจะเป็นตัวกั้นไม่ให้แม่น้ำ อะไรผมอ่านชื่อไม่ออกเลยทีโซชูชับไหลต่อไปโอ้งงมากเนินทรายอันนี้นะครับเกิดจากลมครับที่ใช้เวลายาวนานเป็นล้านปีเลยหลายล้านปีพัดพาเอาทรายสีแดงมาก่อตัวกันเป็นเนินทรายจากแม่น้ำออเรนจ์ซึ่งเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในแอฟริกาใต้ ฝุ่นเหล่านี้ไหลลงสู่มหาสมุทรแอตแลนติกแล้วก็มีกระแสน้ำเบงเกลาที่พัดพาฝุ่นเหล่านี้ไปทางเหนือแล้วก็พัดพาสู่แผ่นดินมาก่อตัวรวมกันที่นี่เป็นเนินทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่แอฟริกาไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าจะมีสถานที่สวยๆแบบนี้อยู่บนโลกของเรานะครับเหมือนไม่ได้อยู่บนโลกเลยและยังมีสถานที่สวยๆแบบนี้อีกเยอะมากติดตามชมในเรื่องเล่าอวกาศนะครับ เรื่องเล่าอวกาศ